Custom หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาใช้ไทเทเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านบนเป็นสีน้ำเงินด้านล่างสีชมพูขาวสีทองสลักเป็นชื่อหรือว่าเป็นตัวอักษร ยี่สิบเจ็ด ตัวอักษร ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวแบรนด์ Lindberg นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่น functional ระดับ high-end นะครับ เชื่อว่าใครที่ชอบใส่แว่น functional นะครับ ทั้งเบานะครับ ความทนทานแล้วก็ดีไซน์นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จัก Lindberg Lindberg จริงๆมีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า แล้วก็เป็นงานผลิต Made in Denmark นะครับ ในปัจจุบันจริงๆแล้วอ่ะคอลเลคชันมันก็จะมีประมาณ ห้าหก คอลเลคชันที่เป็นคอลเลคชันปกติ Spirit Air Titanium Rim Titanium รุ่น Now รุ่น Strip รุ่น Acitanium ตัว Spirit ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบเจาะนะครับ เน้นน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับ ใครชอบกรอบเจาะ rimless มาตัวนี้เลยครับ บอกอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน Lindberg นะครับ จุดเด่นของเขาเลยคือมันเป็นงาน custom หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี Product ที่มันเป็นสำเร็จรูปเลย เวลาเราสั่งมาเราก็จะมีการ custom ชิ้นต่อชิ้น หรือว่าลูกค้าต้องการ custom ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ คืออย่างการ custom เนี่ยเราเลือกได้แม้กระทั่งรุ่นนะครับ รูปทรงนะครับ แล้วก็ตัวสีหรือแม้กระทั่งการสลักชื่อลงไปนะครับ อย่างตัว Air Rim เป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดี แค่ทรงของเขานะฮะ มันเยอะมาก อย่างตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เป็น Air Rim ตัวนี้ก็เป็น Air Rim คืออย่างตัว Air Rim เนี่ย คุณสามารถ add เอ่อเพิ่มตัว acetate ด้านหน้าได้ด้วยเผื่อใครเบื่อนะครับ กับตัวที่มันเป็นโลหะอย่างเดียว ส่วนรุ่นอื่นนะครับ รุ่น Now รุ่น Acetanium หรือว่า Titanium เนาะ มันก็จะเป็นรุ่นที่มันมีความแฟชั่นมากขึ้น อย่าง Now ตัวนี้มันเป็น acetate มันเป็นทรงแบบมันเหมือนแว่นแฟชั่นปกติเลย แต่ว่ามันได้ความเป็น Lindberg มันได้ความเบา มันได้ความแข็งแรงของไทเทเนียม เขาใช้ไทเทเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกส่วนที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ acetate เกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวซิลิโคนตัวนี้นะครับ ตัวซิลิโคนตัวนี้เอ่อเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เขาใช้เวลาพัฒนาตัวแป้นจมูกหลายปีมากๆเลย ใช้ตัวตัวนี้เป็นเป็นเกรดเครื่องมือแพทย์นะครับ ตัวซิลิโคนตัวนี้เพื่อให้ใส่สบายแล้วก็ไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้น โอเค ที่สำคัญเลยก็คือเวลาคุณ custom เนี่ยนะครับ มันไม่ได้แค่ custom ได้แค่ตัวสีเนาะ บางรุ่นนะครับ คุณ custom ได้แม้กระทั่งสีตัวกรอบนะครับ ด้านบนนะครับ upper rim นะครับ lower rim ไม่เหมือนกันเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวผมลองใส่กรอบด้านล่างเป็นสีอื่น เห็นไหมด้านบนเป็นสีน้ำเงิน ด้านล่างสีชมพูขาวสีทองคือแบรนด์ functional อ่ะไม่มีแบรนด์ไหนทำแบบนี้ได้ ที่สำคัญเลยก็คือเวลาคุณ custom เนี่ยนะครับ มันไม่ได้แค่ custom ได้แค่ตัวสีเนาะ อย่างตัวขาบางคนไม่ชอบดีไซน์ปกติ เราสามารถเปลี่ยนดีไซน์ขาได้ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเอ่อ Spirit นะฮะ เห็นไหมขาตัว Spirit ปกติไม่ได้ขาเป็นแบบนี้นะฮะ แต่อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นขาที่มันมีความกระชับมากขึ้นนะครับ แล้วนอกจากขาตรงนี้เรายังสามารถที่จะสลักนะครับ เป็นชื่อหรือว่าเป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัวอักษร แล้วบางรุ่นนะครับคุณอยากได้ clip-on คุณสามารถที่จะเพิ่ม clip-on เข้าไปได้ด้วยนะครับ สีก็จะมีให้เลือก gray กับ brown นะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างที่ผมบอกคือเขาขายตรงจากเดนมาร์กงั้นงานผลิตมันจะผลิตชิ้นต่อชิ้น งั้นลูกค้าที่มาสั่ง custom นะครับอาจจะใช้เวลารอนานนิดนึงครับอาจจะสองสัปดาห์หรือว่าแม้กระทั่งเป็นเดือนครับอันนี้ก็ต้องขอโทษลูกค้าแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของตัวแว่น Lindberg คือราคาคุณซื้อที่ไทย คุณซื้อที่ต่างประเทศอะราคาใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันมาก ราคาไม่ได้แพงไปกว่าแว่นแบรนด์ functional high end แบรนด์อื่นเท่าไหร่เลยดังนั้นคุณได้สินค้าที่คุ้มราคาแน่นอนนะครับคุณ custom ในแบบของคุณได้อย่างที่ผมบอกไปแบรนด์ใส่สบายนะครับไทเทเนียมวัสดุดีนะครับตัวทรงมีให้เลือกเยอะมี custom เยอะคุณไม่เบื่อแน่นอน คุณอยากไปแฟชั่นแนวไหน คุณไปได้หมดเลย ใครที่มองหาแว่นใส่เลนส์สายตา progressive นะครับใส่เลนส์สายตาสั้นที่มันสั้นเยอะๆ ยาวเยอะๆนะครับหรือว่าว่าอยากได้ความ functional ความเฉพาะบุคคลยังไงผมฝากแบรนด์ Lindberg จากเดนมาร์กด้วยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามา custom ได้ที่ MoshiOptic นะครับ Stadium One นะครับแล้วก็สาขาอื่นๆยังไงเดี๋ยวผมลงรายละเอียดในคอมเมนต์นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ